สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 17 ตุลาคม 2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศกันนะครับแจ้งวันหยุดนะครับไม่มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้บรรยากาศนะครับ พ่อไปได้อยู่นะครับ ในห่างเวียดนามกับเขาหลายอยู่นะครับ3ขั้นนะครับในห่างเวียดนาม3คนหมดนี้บรรยากาศซื้อขายเงินนะคือคักอยู่เนาะเป็นอย่างเด็ด เหมือนกันนะเป็นต่อราคา ในห่างเวียดนามมันต่อราคาอย่างนี้ สูง140ตัว บอกผู้ จะได้ หลอดจะได้ เป็นต่อราคากันนะ ตัวไหนเป็นให้ราคา
Khoảng tầm mua tầm 16 thì đẹp. Lẻ tạ.
บอกคูณ145บวกนะครับใส่ ในห่างเวียดนามมันก็ต่อราคาอยู่นะครับ เอาหน้าจอหมุนขอตัวเข้าไปหน่อยนะเอา4-5คนนะครับ ทีมงานเวียดนามเขา4-5คนนะครับวันนี้นะครับไปเบิ่งทางนี้นะครับ กำลังต่อราคาอยู่นะครับ
โอ้ให้จักบาท ญาติที่แสนดี มันได้ไม่พัดไว้อยังในปาก
อ๋อ2ตัว19,000สนนุ่มหน่อยๆ <laughs> นี่ มีคนมาให้2ตัว19,000สนนะครับ คุณในห่างเวียดนามมันกำลังต่อราคาทั้งหมดนะ ครับควายแม่ก็ซื้อเอา เข้าหลายนะครับหาคนแล้วนะครับหน้าห่างเวียดนามหาคนนะครับตอนนี้นะครับ ตัวนี้ในห่างเวียดนามให้มา36คุณพ่อเพิ่นจะได้หลักสี่แล้วนะครับ
โบให้40,000แล้ว
40,000แล้ว
โบให้40,000
ในห่างไทยให้40,000
ฮะ
ในห่างไทยให้40,000ครับ โอ้ในห่างเวียดมาให้36,000
นี่มาลงเมียมันให้แน่นี่
นะครับใส่คุณพ่อ
เนี่ย
แม่ม่าน เราเกาอีสานเราเกา
บอกเบอร์โทรความ
แม่ม่านใกล้สิคลอดแล้วบ่ครับคุณพ่อ
มันเขาก็ได้8-9 เดือน
8-9 เดือนโอ้ใกล้ถึงแล้วตัวนี้ครับ เป็นอีสาน
นี่ไปขายถึกๆ
ครับอีสานเราเกา
ห้อง 15,000เท่านี้
15,000ว่าซั่นเอา
นี่15,000
อีสานเราเกาครับ
ประกันท้องความ
ขันน้ำเลี้ยงจักหน่อยสูงประมาณ125บวกนะครับ
ต่อรองได้ซื้อได้ไปส่งให้ความ
เอา 15,000สั่นมาครับ ทอง8 เดือนครับ
ก็คุยกันได้อีกต่อได้อีก
มาจะใส่เนี่ยครับ
ฮะ
ควายอยู่ใส่เนี่ย
อยู่โคกม่วงอยู่พนทองอยู่พนทอง
โคกกงม่วง นะครับคนทองพี่น้องสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
089ครับ
089
053
053
8540
8540นะครับอยู่พ้นทองนะควายอยู่พ้นทองนะครับ
ครับผม
เป็นอีสานเหล่าเก่า
โทรมาเลยติดต่อกัน
ครับ
มาก
เขาประมาณ5-6 ลูกนี่แหละนะครับ ครับแม่ป้าแม่ป้านะครับ ครับ 15,000สั่นเอาไปไว้แต่กินน้องเนาะ ครับ19,000 19,000มีคนมาให้19,000ตกผูน้อย
จะได้มองขาย
เมื่อนี้ มีแต่อปอไอแปะนะครับนะส่วนทางนี้นะเดี๋ยวย่างเหรียญทางนี้ไปสักครู่นะครับ
โอ้ควายงาม
ครับ เอาใส่นี่พี่น้อง36,000 36,000ก็สั่นเวียดนามให้นะครับ ไซส์145บวกนะครับ ควายผู้ควายผู้นะครับ
ตัวผู้กับตัวเมีย
คู่นี้ครับ29
29,900
29,900สันวาครับ คู่นี้
ตัวเนี้มันเป็นแมนควายเตี้ยป่ะ ตัวผู้
อันนี้ตัวผู้เป็นควายแคบครับ
จังหวะมันเตี้ยเตี้ย
เตี่ยแห้งเนี่ยเป็นเอาปอไอแปะเนาะ
ออกเอแปะอายุซ้ำกันเลยครับ
โอ้ยอยู่ซ้ำกัน29,900สันวา
ตัวนั้นก็29,000นะตัวเดียว
เอา อันนี้ ทับไปครับนี่ น่าจะผสมมาแล้วนะพี่น้องครับบ่มีข้อมูลนะครับ อันนี้ก็เศร้าเก่ากันสูงประมาณ นะครับ130บวกเนาะ29,000เนาะ อันนี้ก็ตกตัวละ15,000คู่นี้นะครับ คู่นี้ตกตัวละ15,000เนาะควายดอนควายดอนอันนั้น ออกเตี้ยๆจังหน่อยค่อยแคะนะปูน้อยพอพันธุ์สายแคะมันว่า ตัวนี้อยาก120อยู่อายุเท่ากันนะ
9,000เอาควายอ้วนบ้างเนี่ยควายอ้วนเนี่ย25,500
เศร้าหา25,500
ราคาควายอ้วนบ้าง
สูง125อยู่ดอกนะครับเป็นอีสานเราเก่านะครับ อีสานเราเก่า เอาสาวน้อยจังหวัด
อันนี้แม่สาวน้อย16,400นิโกรเนาะ
16,400เป็น สายมูลาพี่น้องไฮบริด ไฮบริดมูล่านะครับ ลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งสายมูล่าเนาะ หมื่นกว่าหมื่นกลางๆครับ หมื่นกลางๆครับ
เราจอมเราไปซื้อ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
082
082
301
301
9669
9669นั่นครับสนใจโทรมาสอบถามได้พี่น้องครับเอา ควายอยู่สนามนี่ละพี่น้อง ควายอยู่สนามนี่ละพี่น้องครับอยู่กุดว่านะครับพูนเหมือนควายใหญ่ควายงามมีเลยพี่น้องครับพาไปเบิ่งควายใหญ่ควายงามกันนะเพิ่นขายกันเราไป ครับ มันขายกันหรือยังเนาะ ควายงามฟาร์มใหญ่จ้ะ ควายลูกคอกเนาะ เอาควายลูกคอกออกมาปล่อย140บวก140มี145แล้ว แม่ลูก แม่ลูก แม่นำ โอแม่นเพิ่น ต่อราคากัน ควายงามฟาร์มใหญ่เพิ่นต่อราคากัน ใหญ่แห้งถ่ายแบบ แม่ม่าน ถ่าย เบิ่งกันนะของผู้ใด เบิ่ง ใหญ่ยาว ได้กันแล้วบ่
บ่
แม่ลูก
แม่เดียว
แม่เดียว สูง140บวกค่าจักบาทครับ
บ่มีผู้ใดต่อ
มันบ่ได้ตัว เปิดไว้หลายปานใด
63,000
63,000เนาะครับ63,000
7 เดือน
ท้อง7 เดือน แม่ใหญ่ๆ63,000เล็บงามเนี่ย หางแกนหางเสมอเขานะครับ ครับ63,000ยังสดๆอยู่ ยังสดๆอยู่นะครับ
ใจน้ำเนี่ยเป็นหยัง
เหลี่ยมถ่ายใหญ่ขนาดเบิ่งเชิงการมันเหลี่ยมถ่าย
เพื่อนี่เป็นเลย
อันนั้น15,000ค่อยผูจอยๆนะครับ เบิ่ง อ่างใหญ่อ่างลึก63,000สั่นเนาะควายงาม ราคาควายงาม สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
092
092
529
529
7355
7355นั่นครับสนใจโทรมาสอบถามเนี่ย ควายอยู่บัวขาวนี่แหละ ควายอยู่กุชินารายนะครับ ฟาร์มเพิ่นอยู่แถวนี้แหละ
65ไป
เบิ่งเด้อ
เท่าได้มองแล้ว
เอา
บ่มองแล้วเท่าได้สุด
อัตลักษณ์ดีอยู่เด้อ เรียบงามงาม อ่างใหญ่นะครับ ใกล้แล้วใกล้สิคลอดแล้ว อันนี้เวียดในห้างเวียดซื้อแล้วนะครับเนี่ยแม่ ในห้างเวียดซื้อไปแล้ว โครงสร้างใหญ่เนี่ยเวียดนามก็ซื้ออยู่ได้อพี่น้องครับ แม่ผู้แต่ว่า ซื้อ เอาสวัสดีคุณพ่อ ผมจะมาฮอดด้วยกันครับ จะมา
เริ่มขายงัว
มื้อนี้บรรยากาศก็พอไปได้อยู่นะครับมื้อนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ ทางควายก็สิแบบซบเซาจักหน่อยนะครับ แต่ว่าการซื้อการขายก็ยังพอไปได้อยู่นะครับ ตลาดก็ผู้ชมก็หลายอยู่ครับเนี่ยห้อย นะครับ ในห้างเวียดนามก็เขามื้อนี้ควายก็เลยนะครับ ควายเขาหลายในห้างเวียดนามก็เขานะครับมื้อนี้นะครับ ฟื้นตัวจักหน่อยนะครับ จากอาทิตย์ก่อนๆนะครับ นี่บ่แม่น้อยๆ25นะครับ